บล็อกไม่ได้เลย คนสั้นบล็อกได้บ้างซ้อมมาแล้วจังหวะในการบล็อก นะฮะ บล็อกด้วยบล็อกไม่ได้เราก็พยายามเช็ค ได้ ได้ ครับสำหรับทีม ยู ยี่สิบ ของเรานะครับก็ได้เก็บตัวฝึกซ้อมค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับเด็กๆทุกคนก็มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมนะครับค่อนข้างดีมากนะครับ การพัฒนาการหรือ สภาพร่างกายก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับก็เด็กๆทุกคนก็ถือว่า พร้อมที่จะแข่งขันในสองรายการนะครับที่จะถึงนี้นะครับ
ทีมจีนเป็นไงบ้างคะ
สำหรับการอุ่นเครื่องในนัดนี้นะครับเราก็ถือว่าเราได้ลองผู้เล่นนะครับแล้วก็รูปแบบของเราที่เราซ้อมมานะครับเราพยายามจะ ทำรูปแบบของเราให้เหมือนรุ่นพี่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับคือเพิ่มความเร็วในการ จ่ายบอลนะครับสปีดบอลในการทาเข้าทำนะครับแต่สำหรับเกมวันนี้ก็ปัญหาอุปสรรคคือบอลแรกเรายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะนั้นก็ต้องกลับไปแก้ไขเรื่องของบอลแรกนะครับทำให้เราเนี่ยได้เล่นตามแทคติกเราน้อยนะครับเพราะว่า ลูกแรกเราไม่ค่อยเข้าจุดนะครับเพราะนั้นก็ต้องไปแก้ไขจุดนี้มากให้มากขึ้นนะครับเพราะว่า รูปแบบเกมที่เราซ้อมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เกมรุกที่จะเร็วเร็วขึ้นกว่าปกติในรุ่นเด็กรุ่นนี้นะครับเพราะนั้นก็ความผิดพลาด ความไม่แน่นอนก็อาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่าเด็กๆก็ปรับสปีดกันอยู่นะครับเริ่มเริ่ม ก็ก็เข้าที่เข้าทางพอสมควรแต่ก็ยัง ในเกมการแข่งขันก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าเราจะทำได้ไหมนะครับความแน่นอนเราจะมีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูที่แมตช์การแข่งขันจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ลงทีมกับต่างชาตินะครับทั้งสอง ทั้งสองประเทศนะครับทั้งออสเตรเลียแล้วก็จีนก็ถือว่าเราก็ ยังไม่พอใจเท่าไหร่ในรูปเกมของของเรานะครับเพราะว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ ต้อง ดูด้วยนะเพราะจีนเขาก็ยังไม่ใช่ชุดหลักในวันนี้นะครับก็ เราก็ยังยังยังต้อง หมุนเปลี่ยนนักกีฬาให้ลงได้สัมผัสเกมเพื่อประสบการณ์ของเขาด้วยครับผม
เอ่อสำหรับ Princess Cup โค้ชเอ็มมองไงบ้างคะ
รายการ Princess Cup นะครับก็เห็นทีมที่เข้าร่วมแข่งขันแล้วนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องเข้าชิงให้ได้นะครับแล้วก็พยายาม นำแชมป์ให้สำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยให้ได้ครับผม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฝากโค้ชเอ็มช่วยเชิญชวนให้มาชมใน Princess Cup หน่อยค่ะ
ครับสำหรับ แฟนๆวอลเลย์บอลนะครับทีมชาติไทยนะครับก็พักจาก วี เอ็น แอล จากชุดใหญ่นะครับก็มาชมมาเชียร์ติดตามชมรายการ Princess Cup นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีม ยู ยี่สิบ ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบ